คำเตือนรายการนี้อาจมีคำหยาบเล็กน้อยโปรดใช้อะไรก็ได้ในการรับชมส่วนคนที่ชอบก็ฝากกดปุ่มไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านพบกับรายการ LightTheDark ใน อี พี ห้า กันแล้วนะฮะ ก็ ผมรู้นะฮะว่าข้างหน้าของผมมันคืออะไรนะ <laughs> โอ้นี่ฟินมากเลยอ่ะ
แย่งตัวเก้า
อุ้ยสองแล้วสองแล้วสองแล้ว
แล้วก็แขกรับเชิญท่านเดิมนะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามัน เอ้ยสี่น่าจะสี่ผมว่า หรือว่าอยู่ข้างบน
สี่สี่
เมื่อกี้แม่ขุดข้างบนเลย
เฮ้ยสี่สี่แล้วสี่แล้ว
เออขุดเลยไหม
เฮ้ยเจอสี่อย่างเดียวเลยอะ
พูด
คนละสองไหมคนละสอง
คนละสองคนละสอง
อ่ะพี่ขุดสองไปก่อน
อ้อตกตกไปทีละสิบไม่
อ่า ตาผมขุด
ออกไปออกไป
ออร่า
ติ้งออร่ามันช่างเปล่งปลั่งจริงๆเบย
อ้าว
<laughs> ตอนแรกอาจจะหาทางกลับนะ
กะจะ ใช่
แล้วก็ หาไม่เจอก็เดินเล่น
เจอมันเลย
แล้วก็เดินเล่นเป็นสิ่งที่ดีนะ ผมบอกไว้เลย แต่อันเนี้ยต้องหาทางกลับจริงๆละ
ต้องกลับจริงๆแล้ว
ไปเอาบ้านมากัน
อืม ไม่ดีมั้ง ขอกลับบ้านก่อนเถอะ เดี๋ยวตาย
ใช่ นั่นทางเก่า
ท้อง
ไม่ใช่ <laughs> มันดอกไม้
นี่แหละทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้
ถึงที่รอดแล้ว
ลงล่างปะ
ไม่ไม่รู้
ใช่ปะไม่ใช่ ไม่ใช่
นี่ไง
เฮ้ยทำไมผมเจอลาพีสอ่ะ
อุ้ย
เลขหาอะไรอยู่
จริงอะ
เนี่ย
ก็ไอ้จะเก็บพ่อ
อ๋อขุดขึ้นแบบนี้
โอ้ยจะเจอแร่อะไรนักหนาวะเนี่ยเจอยัน
มา พ่อมา
เจอยันขี้เกียจเจอแล้วเนี่ย
พ่อมา พ่อมาถึงเอามา
อ๋ออุ้ยลาปิส
ฆ่ามันมันฆ่าเราเดี๋ยวเราตายเดี๋ยวตาย
เจอลาปิสด้วย
ตายมากที่ยิงเรา
เจอยันขี้เกียจเจอแล้วนะ
เอาไม่เอาลาพิษไม่เอาเหล็กเลย
ลาปิสขุดไปสองบล็อกแม่งสิบกว่าอัน
เดี๋ยวค่อยไง
เฮ้ยธนูใครตกเนี่ย
ลุงพี่เจอบัวแล้วเฮ้เฮ้
นี่ ผมเจอไอ้นี่ สเต็กใต้ดิน
สติ๊กใต้ดินเผาแม่งเลยเผามันเลย
เอามันเอาไปยาก
สติ๊ก
สเต็กใต้ดิน
เด็ก
เฮ้ย
บ๊ายบาย
หายากนะเนี่ย
ได้ปะ ได้
เฮ้ยนั่นเนื้อ
เนื้อลอย เอาผมยังไม่ได้เก็บ
ได้ยินได้
เอาได้เราเฉย มาเรามาเผาเนื้อกินกันเถอะ
ลักที่จะทำได้แล้ว
เอาพี่ขุดไป
เราจะ
ทำได้ด้วย
พี่เผาไปก่อนเดี๋ยวผมขอไปขุด
แคมป์กันตรงนี้ก่อนเดี๋ยวขอแคมป์ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยววันนี้เราจะได้กลับกันไหมเนี่ย
มันน่าจะไม่
ลาพง
เราก็
ลา
ถ้าเรารวยถึงขั้นสุดยอดแล้วเราก็จะ
ไม่จับ
ข้างบนโลกเนี่ย มันก็ ไม่ไม่ต้องขึ้นไปแล้วนะฮะ
ท้องเต็ม
เพราะในใต้ดินมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะ
เนื้อฉันชอบเนื้อ
แต่มันแต่มันไม่มีต้นไม้
ท้องท้องท้องเลย
เหล็กเยอะนะ
รู้สึก โอ้โห
เนี่ยวันนี้ผมกะว่าอยากจะได้เหล็กสัก
ลึก
stack หนึ่งอะ เอาสัก
เราเกือบถึงแล้วแหละ
สัก stack หนึ่งแล้วค่อยขึ้นเอาไหม
เอาดิ
ตอนนี้เหล็กผมมีอยู่สิบแปดอัน รวมกับสิบเก้าอันที่เผาแล้วก็เป็นเท่าไหร่วะ
ไม่รู้
เป็นสามสิบ สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดสามสิบเจ็ด
โอ้เกินครึ่ง stack ละ
โอเคได้เนื้อมากินละ ซึกที่คุณเล็กจะพัง เก็บไว้แล้วกันเก็บไปใช้ขุดไดมอนด์
เดี๋ยวผมมานะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้คุณเอ็กเล่นก่อน
สวัสดีสวัสดีครับ อ่ะไปไหนกันหมด
อยู่ครับอยู่
ยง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 
เจอทอง
ไปเจอทองที่ไหนอ่ะ บ๊ายบาย
อ้าว
มาผมมาละ
อ้าวเร็วจัง เจอทองเลยอ่ะ
น่าน่า
เจอทองเหรอ
อืม
ตอนนี้ทองผมเจอแล้วผมไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่นะ เจอเรียกว่าไม่
ไม่ทองกะว่าจะ
เอาไปนี่ได้นะ
มีปัญญาฟื้นนะนั่นปะล่ะ
เออ
จะไปฟื้นซอมบี้ เอ็น พี ซี อ่ะ
อาจจะมีเสียงรบกวนจากทางบ้านนะ อุ้ย skeleton
ดีมันใกล้ๆมันเห็นนี่เลย ข้ามมัน
ขออุดน้ำก่อน
วันหกปี
ไอ้ทองเนี่ยเอาไปทำไอ้นี่ไหม Golden Apple
อ่านั่นแหละแล้วก็เอาไปฟื้นได้
ทำแอปเปิลทอง
ลุงปีเจอเพชรแล้วเจเจ
โอเค
เจออีกแล้วเหรอ
เจออีกแล้ว
กี่เม็ด
สามเม็ดโดดๆเห็นอยู่
สามเม็ด สามเม็ดโดดๆแล้วขุดรอบๆสิ
เออ เดี๋ยวกำลังขุดอุ้ยที่ขุดเลยจะฟังอ่ะ
มีเครื่องได้ไหม
โอ้ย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 
เดี๋ยวผมลงไปหาอยู่ไหนเนี่ย
เพชรอีกแล้วทางเดิมมาเห็นปะที่เราเราบอกว่าจะแคมป์ตรงนั้นอะ
อ๋อตรงนั้นใช่ไหม
แล้วก็ลงลงมาเรื่อย
โอเค
ๆจะเป็นทางลงอยู่สามเมตรน่าจะสามเมตร
เดี๋ยวนะ ผมว่าจะรู้สึกเหมือนไอ้ที่ผมเคยเล่นกับเพื่อนผมแล้วแต่เพื่อนผมตอน
สี่แล้ว
ตอนนั้นผมได้เพชรมากกว่าพี่รู้ป่าวว่าได้เท่าไหร่ตอนนั้นอะ
เท่าไหร่
สี่สิบสี่เม็ด
โห
เกือบ stack อะเกือบ
ปรากฏ
stack อะ อ่ะ ไหนไหนไหน กดแล้วใช่ไหม
เม็ดนึงแล้ว
นี่ข้างบน
อุ้ยตกใจ
โอ้ยห้าเม็ดเลยเห
นี่ไง
โอล่าโอล่า
รอ
ออร่า
โอล่า
พี่ขุดข้างบนนะผมขอขุดข้างล่าง
โอล่า โอเค
อันนี้ชอบตรง
เฮ้ยเฮ้ยขุดขุดระวังลาวาแล้วกัน
ตรงพวกขึ้นแบบนี้ไม่ให้มันมี
ร้องอ่ะเจอลาวาทีอ่ะ
ลายวะ
เจอเพชรเฉยเบย
โอ้โห
นี่จะหาทางขึ้นนะเนี่ย
จะหาทางขึ้นนะ
อืม
ฐานไม่ได้เป็นแบบนี้
ปิง หนึ่งเม็ด อ่ะคนละหนึ่งคนละสองเม็ด
เฮ้ยไม่เห็น
ขุดเลย
ลาพี
ออร่านะออร่า เห็นไหม
ออร่าออร่า
ขอลาครับ
ออร่ามันซะจ้าซะเหลือเกิน
<laughs> แล้วไม่ขุดเหรอ
นั่นแหละเว้นให้ขุดสองอันดิขุดดิ
เอาเหรอ thank you ดิ้ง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  โลท็อตเลย
เราตรงไปเถอะเอ้าหล่นอะ เดี๋ยวดูให้
แปดเม็ดแล้วแปดเม็ดแล้วแปดเม็ดแล้ว
ไม่ไม่
แปดแล้วเหมือนกัน
ทำทำทำ
แล้วคุณคิวอะศูนย์
ศูนย์
<laughs>
ศูนย์พันไปแล้ว
ศูนย์พันแล้วก็ศูนย์เม็ดด้วย
ศูนย์พัน
โอ้ยตกเลยตายนะ
ตกลาวาที่โง่เลยอะโง่
ตกลาวาที่นี้มีร้องอะ
โอ้ หวงแผน
มันเราว่ามันรับรู้ถึงพลังงานบางอย่างเนี่ย
เราว่าเรากลับ
หิวข้าว
เรากลับเลยไหม
เรากลับกันเถิด
ข้าว
กลับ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 ไม่ได้สักทีเนี่ย
ไม่ต้องเอาแล้วเหล็กสแต็กหนึ่งไดมอนด์มาเกือบครึ่งแล้ว
ท้องท้องท้อง
เจอทองอะเอาไหม
ทองเหรอเอ้ยเราขุดไม่หมดเหรอ อ๋อนั่นไงอยู่ข้างใต้ไม่ได้ดู
เรื่องระเบิด
เอาอาหาร หนึ่งอัน
เอาผมมีอยู่แล้วผมมีอยู่แล้ว
ร่วง เรามีอยู่สองอันเอาไปเลย
ผมมีอยู่เนี่ย
มันก็กินอีกแล้ว
ผมมีอยู่ห้าเอห้าอัน
โอ้ ไม่เป็นไร เราขึ้นทางไหนเนี่ย
เออลืมกินอาหาร
<laughs> ขุดเพชรเพลิน ขึ้นมาเลย
ร่วง ที่สองอะไรเหรอ
เออลืม ไม่เป็นไรหรอก
ก็เลยมันเตะเตะ
โอเค เราจะทิ้งทิ้งร่องรอยอารยธรรมไว้นะครับ
เล็ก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 
น้องรอยอะไรจะทำ
เฮ้ยตรงนี้มันเหมือนทางขึ้นเลยอ่ะ ใช่ปะเนี่ย อ๋อทางทาง
ไม่แถวแถวแถวนี้ผมว่าเรายังไม่เคยขึ้นเลยนะเรายังไม่มาด้วย
แล้ว
ใช่
ซ้ำ
ของใคร
เอ้าหายไปไหนแล้ววะ
แล้วผมแล้วพี่หายไปไหนแล้วอ่ะ
อ๋อมาเจอที่ร่องรอยอารยธรรมเดิม
เอาเตะเอาเตะกันเลย
ตรงไหนอ่ะ
เอามาสร้าง
ที่เราเจออ่ะ
โอ้ย
เอาเยอะเลย
ไปโดน
ดูมีอะไรมีอะไร
ผมผมโดนอะไรไม่รู้อ่ะ creeper ระเบิดแน่ๆเลย ผมเจอแล้ว
อยู่ไหน
ทางออก
พี่พี่พี่ขึ้นมาพี่กลับมา พี่กลับมาตรงนี้พี่จะบอกว่าจะตั้งแคมป์อ่ะแล้วมันมี dungeon ข้างบนอ่ะแล้วพี่ปีนขึ้นมา
อ่ะ
แล้วพี่อยู่ไหนเนี่ย
ดันเจียน
นี่นี่นี่
นี่นี่มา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 นี่
อ๋อ
จะทางกลับละ
โอ้ยดีใจ
เราจะรวยแล้วพี่
อืม
เราจะบวยบวย
เราจะรวยแล้วอยู่ข้างบนนะพี่เดินขึ้นไปเลยเดี๋ยวผมขอคุณเหล็กก่อนเยอะจริงๆเลย
เราจะไม่รวยแต่เขือแล้วครับ
แค่ตา
<laughs> เราจะไม่รวยแต่เขือ ผมแนะนำนะว่าท่านผู้ชมอย่าผวนนะฮะรวยแต่
แนะนำให้ผวนนะ
<laughs>
<laughs> มีการแนะนำด้วยนะ
ไม่ได้คืออะไร
เดี๋ยวเอานี้ออกก่อนโอเค ควีเหล็กหนึ่งสแต็กกับสามอัน
ผมยังไม่ถึงสแต็กเลย
ตัวหัวแฉก
เฮ้ยข้างบนมีเหล็กอีกอะมาขุดดิ
ไม่ใช่
อุ้ยท้องฟ้ามันช่างสดใสออกไปน่าจะมี creeper หลายตัวอยู่
โอ้มเลย ผมเพิ่งได้สามสิบหกอ่ะสามสิบหกบวกสิบเก้านี่ได้อ่า
ตุ้มที ตุ้ม
อ่าห้าสิบ ห้าสิบห้า
รอเช้าไหม
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
ออกไปนี่น่าจะมีสักหลายหลุมเลย
เจ็ดอัน
น่าจะเพชรกระจายอ่ะ
แค่สาม เดี๋ยวไม่ใช่ไปอีกลืมทางหอม
เหล็กไม่ต้องได้หนึ่ง stack ก็ได้วะ
เรา stack กว่าแล้ว
มันพอใจแล้ว
stack เจ็ดอัน
ผมขอหน่อยดิ
เสียวออกไปแล้วแม่งเสียวออกแล้วเพชรกระจายอ่ะ
ขอเหล็กหน่อยดิพี่
ฮะเล็กอ่ะเอาไปเจ็ดอันพอ
อืม thank you
โอ้ ครบถ้าแตกแล้ว
ขอบวกกันสี่สิบห้าบวกสิบเก้านี่ก็
ครบถ้าแตก
ห้าสิบห้าสิบ เป็นหกสิบหกสิบ
หกสิบห้า
หกสิบสี่
พอดีเป๊ะ
หกสิบห้า
เป๊ะเลย เฮ้ยอ้าวขึ้นผิดทาง
นี่ไงเราบอกแล้วเราขุดมาเผื่อให้ ขุดมาเผื่อนะเนี่ย
บ้านจ้า
ขึ้นไปปุ๊บ creeper ดักรอหน้าหลุม
ตูม
เพชรกระจาย
<laughs>
บ้านจ๋า creeper มาดี อู้ ของแตกจ้า
เสียวบ้านอู้ใช่แม่งลืมปักท็อตที่บ้านว่ะ
เออว่ะ ลืมปักทอดแถวๆหมู่บ้าน
อุ้ยไม่มีม็อบ
มีม็อบใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยวิ่งกลับละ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 วิ่ง
วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง
จะแป๊บ creeper เราในบ้าน
วิ่ง
ตุ้ม
คือว่า
อ่าเราก็กลับมาอย่างร่ำรวยนะฮะก็
เออ
กลับมาอย่างสบายใจนะก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะชอบกดไลค์ใช่กด
ลง
love ชอบโคตรกด subscribe และที่สำคัญและกินเดียนอนหนึ่งนะครับบ๊ายบา
โชว์เพชรเลยโชว์เพชรโชว์เพชรเย้
ย โชว์เพชรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโชว์เพชรก่อนขอโชว์เพชร
อะ
บ๊ายบาย อ่ะ ไหนไหนไหน กดแล้วใช่ไหม
นี่ข้างบน
อุ้ยตกใจ
โอล่าโอล่าโอล่า
ออร่า พี่ขุดข้างบนนะผมขอขุดข้างล่าง
โอล่า เฮ้ยเฮ้ยขุดขุดระวังลาวาแล้วกัน ร้องอ่ะเจอลาวาทีอ่ะ